โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับการใส่ transition ในตัวโปรแกรม Camtasia บ้างครับ บอกเลยว่า Camtasia ปี 2021 นี้ให้ transition มาไม่ใช่ไก่กาอาราเล่มงเล่แน่นอนครับ โอ้โห ให้มาสวยกว่าโปรแกรมบางโปรแกรมอีกก็ว่าได้ครับ จะเจ๋งแค่ไหนจะจับยังไงติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยครับ กับการใส่ transition เจ๋งๆ จับๆ ในตัวโปรแกรม Camtasia ไม่ได้มาแบบไก่กาอาราเล่มองเล่แน่นอนครับ ติดตามชมได้เลยครับ
ก็อันดับแรกครับเราก็ตัดฟุตตามปกติกันก่อนครับพอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อมานะครับเราก็ไปทางด้านซ้ายมือของเรานะครับมันจะมีเมนูบาร์ตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับต่อไปครับให้เรามาหาคำว่า transition นะครับหรือว่ากดตัว T ที่แป้นพิมพ์ได้เลยครับtransition จะอยู่ตรงนี้นะครับ transition นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับก็ เลือกเลยครับว่าเราจะเอาแบบไหนครับมันมี transition เจ๋งๆเยอะมากครับเดี๋ยวนี้นะครับผม สมมติว่าเฟรมแรกครับผมก็จะใช้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับตัว เทคไปก่อนครับ ว่าผมจะใช้เป็นแบบนี้นะครับผมก็วางลงไปข้างล่างได้เลยครับ เลื่อนลงมาข้างล่างๆเนี่ยมันจะมีตัว transition ใหม่ๆโผล่ขึ้นมาเยอะมากนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ Circle นะครับ ลองดูแบบพวกที่มันเป็นเฟี้ยวๆดีกว่านะครับนี่ แนวแบบว่าแนวพวก walk พวกอะไรอย่างนี้ครับ วิธีการใส่ครับเราสามารถใส่ได้ทั้งหัวทั้งท้ายของคลิปนะครับ ซิกแซกนะครับซูมเฟดนะครับนี่ อันนี้มันใส่ไม่ชิดนะครับ ซูมนะครับ ลองดูซิมีอะไรบ้างเจ๋งๆนะครับแล้วก็ลองดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีเฉพาะ Camtasia 2021 นะครับเขาก็จะเพิ่ม transition เจ๋งๆมาให้อย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ หรือเราจะเอาแบบ zoom blur นะครับก็ประมาณนี้ ครับ zoom blur นะครับจะแบบเว็บไหมครับเว็บ ก็ประมาณนี้ครับเว็บ นี่นะครับก็จะเหมาะกับพวกที่เป็นสายวาไรตี้ครับหรือจะเป็นสาย sprint ครับก็จะเหมาะกับพวกที่เป็นกีฬามากกว่านะครับ นี่นะครับผม ซิกแซกก็จะเป็นกึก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 อย่างนี้ลงนะครับวงล้อนะครับหมุน นะครับ เคลียร์ก่อน โอเคครับ วงล้อก็เป็นประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนพวกที่เป็นสาย education หรือว่าสาย tutorial ต่างๆครับ ผมว่าพวกจะเป็น swap เนี่ย การสลับเนี่ยน่าจะดูดีอยู่นะครับ นี่นะครับ พวกอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะใช้ได้นะครับ เขาก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับ transition เนี่ยเยอะจริงๆนะครับ transition รู้สึกว่าเนี่ยผมก็ตัดมาหลายตัวเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่า transition ของตัวเวอร์ชัน2021 เนี่ยมันดูดีมากแล้วก็ดูไฮโซนะครับ หลักๆแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมกับการใส่ transition ในตัวโปรแกรม Camtasia นะครับ
ก็จบลงไปเรียบร้อยครับกับการใส่ transition เจ๋งๆนะครับ บอกเลยครับมันไม่ใช่ไก่กานะไม่ใช่ transition PowerPoint ไม่ใช่ transition Movie Maker นะครับ อันนี้โอ้โห มีทั้ง grid มีทั้ง อะไรเนี่ย มีทั้ง grid นะครับ มีทั้ง Foursquare นะครับ โอ้โห เอาที่มันแบบ modern modern ที่เขาก็ใส่ลงมาในโปรแกรมหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าโปรแกรม Camtasia 2021 นี่น่าใช้น่าโดนมากๆเลยครับ